ก่อนนะครับ เรียกได้เลยว่าคู่นี้น่าสนใจเลย มุมแดงนี่มีหัวหน้าค่ายนะครับ Thaharnaek Chumpaetour บริกรรมคาถาถอดมงคลให้ นักชกมุมแดงนะครับ ในขณะที่น้ำเงินนี่คือทีมงานของค่ายมวยเกียรติวอสุรินทร์ คู่นี้จับตาดูให้ดีนะครับ มวยไม่เคยเจอกันมาก่อน มุมแดงได้สูงได้ลอยกว่าเล็กน้อยนะครับ ยกที่หนึ่ง round one Red corner คิมหันต์ ศิษย์ทหารเอก นักชกจากชุมแพขอนแก่นนะครับ น้ำเงินนี่เพชรแม่สวด เกียรติวอสุรินทร์จากสบเมยแม่ฮ่องสอน เรียกได้เลยว่ารูปร่างเนื้อตัวแน่นเปรี๊ยะทั้งคู่เลยนะครับ บ่งบอกถึงการฝึกซ้อมมาเป็นอย่างดี มวยทางเดียวกันด้วยนะครับ ขวาเจอขวานะครับ ยกแรก ขวาคิมหันต์
ยืดออกไป มือยาว มือยาว
เรียกได้เลยว่ามวยคู่นี้ถูกคู่นะครับ ว่าทั้งคู่นี่กำลังสด
ด้วย ลงล่างด้วย
เข้าหาเลยครับเพชรแม่สวด
เอาไว้ลูก เอาไว้
ยกแรก พับออกได้ออกครับ ขวามาขวาไป ขวาของเพชรแม่สวด หันวางแข้งขวาเลยครับ
อะไรไม่ต้องยาก มือยาวเลย ขึ้นไปเลย
ขวา เรียกได้ว่าอาวุธเท่ากันนะครับ มวยคู่นี้ 15 ปี เรียกได้ว่าวัยกำลังห้าวเลยนะครับ อยู่ที่ว่าใครหลุดใครหลวมใครสร้างจังหวะได้ดีกว่ากันนะครับ หมดยกที่